ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ ASEAN Economic Community เป็นการรวมตัวกันของสิบประเทศสมาชิกอาเซียน อันได้แก่ ประเทศบรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย พม่า ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ เวียดนาม และไทย มีเป้าหมายหลักในการเสริมสร้างความร่วมมือและความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจร่วมกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากการจัดตั้งเขตการค้าเสรีอาเซียน หรือ อาฟตา ได้บรรลุเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อาเซียนได้มีการกำหนดทิศทางการดำเนินงาน เพื่อมุ่งไปสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน โดยมีแนวคิดที่สำคัญ คือการทำให้ประเทศอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศ กลายเป็นเขตการผลิตเดียว ตลาดเดียว หรือ Single Market and Production Base และมีการเคลื่อนย้ายสินค้า บริการ การลงทุน เงินทุน และแรงงานฝีมืออย่างเสรี เพื่อสร้างความเป็นปึกแผ่นทางเศรษฐกิจภายในภูมิภาคอย่างต่อเนื่อง และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของอาเซียนในเวทีเศรษฐกิจโลก การจัดตั้งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน จึงเป็นการช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันระหว่างประเทศสมาชิกที่มีแหล่งวัตถุดิบ ทรัพยากรทางธรรมชาติ มีจุดแข็งและจุดอ่อนทางเศรษฐกิจที่แตกต่างกัน บรูไน หรือรัฐบรูไนดารุสลาม เป็นประเทศขนาดเล็ก มีจำนวนประชากรประมาณ สี่แสน คน รายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีนั้นอยู่ในอันดับสองของอาเซียน รองจากสาธารณรัฐสิงคโปร์ บรูไนเป็นประเทศที่ร่ำรวยไปด้วยน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ เป็นผลผลิตที่ทำรายได้มาสู่ประเทศเป็นอันดับหนึ่ง นอกจากอุตสาหกรรมน้ำมัน บรูไนยังมีอุตสาหกรรมอื่นๆ เช่น การผลิตอาหารและเครื่องมือเครื่องใช้ การผลิตเสื้อผ้าเพื่อส่งออกไปยังกลุ่มประเทศในยุโรปและอเมริกา ประเทศกัมพูชา มีประชากรจำนวน สิบสี่ ล้านคน มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวต่อปีเป็นอันดับเก้าของอาเซียน จุดแข็งของประเทศกัมพูชา คือมีทรัพยากรธรรมชาติหลากหลายและอุดมสมบูรณ์ สินค้าเกษตรกรรมจึงเป็นรายได้หลักของประเทศ สินค้าส่งออกที่สำคัญคือ ข้าว ไม้ ยางพารา ไม้ยางพารา เสื้อผ้า และเครื่องนุ่งห่ม ส่วนตลาดส่งออกของประเทศนั้นได้แก่สหรัฐอเมริกา เยอรมัน และสหราชอาณาจักร ในขณะที่สินค้านำเข้าซึ่งได้แก่ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม วัสดุก่อสร้าง และเครื่องจักร ล้วนนำเข้าจากเอเชีย ค่าจ้างแรงงานในประเทศกัมพูชานั้น นับว่าต่ำสุดในอาเซียน สาธารณรัฐอินโดนีเซีย มีประชากรประมาณ สองร้อยสี่สิบห้า ล้านคน ซึ่งมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีเป็นอันดับห้าของอาเซียน อินโดนีเซียมีทรัพยากรธรรมชาติมากมาย เช่น ก๊าซธรรมชาติ แร่ธาตุ ถ่านหิน ซึ่งเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศ โดยมีตลาดคู่ค้าที่สำคัญคือ ประเทศญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา จีน สิงคโปร์ และสหภาพยุโรป สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีประชากรประมาณ หก ล้านคน มีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีเป็นอันดับ แปด ของอาเซียน สินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศได้แก่ ไม้สุ่ง ไม้แปรรูป และผลิตภัณฑ์ไม้ สินค้านำเข้าได้แก่ รถจักรยานยนต์ ส่วนประกอบเครื่องใช้ไฟฟ้า โดยตลาดนำเข้าและส่งออกของสินค้าหลักคือ ประเทศไทย เวียดนาม จีน และญี่ปุ่น ประเทศมาเลเซีย มีประชากรจำนวน ยี่สิบแปด ล้านคน มีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีอยู่ในอันดับสามของอาเซียน ประเทศมาเลเซียมีปริมาณการสำรองน้ำมันมากเป็นอันดับสาม และปริมาณการสำรองก๊าซธรรมชาติที่มากเป็นอันดับสองของเอเชียแปซิฟิก นอกจากนี้ ประเทศมาเลเซียยังเป็นแหล่งผลิตยางพาราที่สำคัญของโลก และส่งออกไม้ยางพาราเป็นอันดับสอง รองจากอินโดนีเซีย สหภาพเมียนมา มีประชากรทั้งหมด ห้าจุดเจ็ด ล้านคน โดยมีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีน้อยที่สุดในอาเซียน สหภาพเมียนมามีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งวัตถุดิบทรัพยากรธรรมชาติ ตลาดการค้า แรงงาน และแหล่งลงทุนที่สำคัญ โดยเฉพาะด้านพลังงาน สินค้านำเข้าที่สำคัญของประเทศคือ เครื่องจักรกล ใยสังเคราะห์ และน้ำมันแปรรูป และตลาดคู่ค้าหลักคือประเทศไทย จีน และอินเดีย ประเทศฟิลิปปินส์มีจำนวนประชากรมากถึง เก้าสิบสอง ล้านคน และมีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีเป็นอันดับ หก ของอาเซียน สินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศได้แก่ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องจักรกล โดยมีประเทศคู่ค้าหลักคือสหรัฐอเมริกา และประเทศญี่ปุ่น จุดแข็งของฟิลิปปินส์คือมีแรงงานจำนวนมาก และแรงงานทั่วไปมีความรู้และความสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ สาธารณรัฐสิงคโปร์ มีประชากรจำนวน ห้า ล้านคน โดยมีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีสูงสุดในอาเซียนและเอเชีย สูงติดอันดับ สิบห้า ของโลก สิงคโปร์เป็นศูนย์กลางธุรกิจการค้าและบริการ โทรคมนาคม การเงิน และเทคโนโลยีสารสนเทศ สินค้าส่งออกและนำเข้าของประเทศคือ เครื่องจักรกล เครื่องใช้ไฟฟ้า และเคมีภัณฑ์ สาธารณรัฐสังคมเวียดนาม มีประชากรมากถึง แปดสิบเจ็ด ล้านคน โดยมีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีเป็นอันดับ เจ็ด ของอาเซียน อุตสาหกรรมที่สำคัญของประเทศ คืออุตสาหกรรมทอผ้า และมีการทำเหมืองแร่ ได้แก่ ถ่านหิน น้ำมันปิโตรเลียม และก๊าซธรรมชาติ โดยเวียดนามเป็นประเทศส่งออกน้ำมันดิบรายใหญ่อันดับสามของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถัดจากอินโดนีเซียกับมาเลเซีย ตลาดส่งออกที่สำคัญของประเทศได้แก่ ประเทศญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา จีน และสหภาพยุโรป ประเทศไทย มีประชากรทั้งหมด หกสิบเจ็ด ล้านคน มีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีเป็นอันดับสี่ของอาเซียน ประเทศไทยมีรายได้หลักจากอุตสาหกรรมการส่งออกสินค้าและบริการ การท่องเที่ยว การเกษตร และทรัพยากรธรรมชาติ สินค้าที่ส่งออกที่สำคัญได้แก่ เครื่องจักร อาหาร และสินค้าอุตสาหกรรม ส่วนสินค้านำเข้านั้นได้แก่ น้ำมันดิบ และเครื่องจักรไฟฟ้า ประเทศคู่ค้าที่สำคัญของประเทศไทยคือ ประเทศจีน ญี่ปุ่น และสหรัฐอเมริกา ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตสินค้าอุตสาหกรรม และสินค้าเกษตรกรรมมากมาย และมีแรงงานจำนวนมาก ด้วยจำนวนประชากรที่รวมกันมากกว่า หกร้อย ล้านคน ทำให้ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เป็นที่สนใจในเวทีโลกมากยิ่งขึ้น และเป็นพันธกิจที่ท้าทายของประเทศสมาชิก ในการที่จะร่วมกันผลักดันให้การดำเนินงานนี้บรรลุเป้าหมายเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนร่วมกันของอาเซียน